ใจเย็นนะครับเพื่อนๆถ้าคุณมั่นใจในตัวผมผมจะพาทีมชนะให้ได้
ผมขอแค่พี่เสกมั่นใจในตัวผมผมก็พร้อมที่จะลุยแล้วครับ เสกเล่นเก่งจังเลยครับ
คือคือเซดมันเป็นผู้หญิงเล่นแล้วเมื่อกี้เสียงผู้หญิงเปิดไมค์มันก็เลยทำให้อ่าเจสเนี่ยนะฮะได้มีอาการหน้าหม้อเล็กน้อย ตรงบีเยอะมากเลยครับผม
แล้วในใจเธอเยอะไหมครับ
มีหวานใจแค่คนเดียวครับ
เฮ้ยแล้วผมขอมาอยู่ในใจพี่บ้างได้ไหม
เจ็บหนักเลยเจ็บหนักเลย
Spike planted.
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชิบหายตัวนี้แตก เลือดก็เหลือน้อย ทำไงดีทำไงดี อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ไม่กดเลยเรา สะใจยัง
Last player standing.
เฮ้อ no
One enemy remaining. Last player standing.
สวยครับ
ครับขอบคุณครับที่ชมครับขอบคุณครับผมเขินเลยนะผมสวยเนี่ย
เขาไม่ได้ชมมึงหรือเปล่าจ๊ะ
คือดีสาวพูดมึงใส่ผมด้วย
ผมเชื่อว่าคุณสองคนน่าจะเป็นเพื่อนกัน ตกใจหมด
Spike down A.
อุ้ย
บนกล่องข้างหน้าเลยค่ะ
สุดยอดไปเลยครับพี่ พี่นะครับแต่ผมได้ ผู้หญิงหลบไป
Ask for aid and
กระเทยจะเดินเอง
ใจหายเปรี้ยวเลย แล้วอยู่จังหวัดไหนกันครับเนี่ย
ผู้หญิงอะอยู่ อยู่ในใจพี่ครับ
Be faster.
จะก้าวไปข้างหน้าครับดีกว่าประชารัฐเยอะเลยครับ
สวยครับ
Stay down.
One enemy remaining. Spike down mid.
Flawless.
I'm delighted. I'm amped. Let's go. I got things to do.
I got things to do.
Blocking sight. Reloading.
เฮ้ยลกลกลกคนหนึ่งโอ้
Headshot.
You want to play?
Spike down. C.
อ่าไปยิงพี่ได้ไงผมยิงให้เลย
ขอบคุณครับ
One enemy remaining.
พ่อ
อย่าอย่า toxic player สิเส
มึงอะไร
พวกเราอาจจะได้ไปโผล่ใน YouTube ก็ได้นะ
จริงจริงว่าเนี่ยครับทำไมผมถึงจะไปอยู่ใน YouTube ได้นะครับ
เปล่าครับเปล่า
แต่พี่แต่พี่อยากสร้างอะไรมาสร้างในใจผมได้นะครับ
ที่รักทำแบบนี้กับเราได้ยังไงเนี่ย
เอ่อ
อุ้ยชิบหายแล้ว
บอกแล้วว่าพวกคุณเป็นเพื่อนกัน
เฮ้ยเราอย่าเรียกผมกันอย่างนี้สิว่าเพื่อนมันเจ็บนะครับ
อ่า เพื่อนสนิทก็ได้ครับ
เฮ้ยได้ได้เว้ยแล้วผมเจ็บจี๊ดเลย
Spike planted. Last player standing.
ฟ้า I am the hunter ด่วนๆเลยด่วน
One enemy remaining.
ๆห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
พี่ครับสู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้
จะพยายามครับ
แต่ถ้ากำลังใจไม่พออยู่ในใจผมได้นะครับ สวัสดี
ตึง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 อ้าวชนะ
พี่เราชนะแล้วครับพี่ ตอนนี้เราจะชนะกันใช่ไหมครับ
ชนะครับ ชนะใจ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยผมเขินแล้วเนี่ย
เปล่า
Spike down C.
เฮ้ย spike down spike down
ไปดอกไปดอก
I'm coming อุ้ย ว้าว
Spike planted. Last player standing.
ยินดีที่ได้ <laughs> เจอกันนะครับ
ตัวว่า
ยินดีที่ได้ร่วมรบด้วยกัน
ยินดีที่ได้ร่วมรบด้วยกันครับเตรียมตัวบอกลาแล้วครับ
ผมเขิน ผมเขินได้เล่นกับคนเสียงหล่อผมเขินมากเลย
อ่า หน้าตาก็หล่อ
ที่รักเราก็ทำเสียงหล่อให้เธอได้นะ
เฮ้ย ชอบจังเลยสาวสายลุกเนี่ย
เฮ้ย ไม่ครับเดี๋ยวผมดูสาวเอง
เขารออยู่นะ
เดี๋ยวผมจับขึ้นเลยครับวันนี้
One enemy remaining.
จี จี goodbye.
Attackers win.
ฝันดีครับผม
ดีกาย
ฝันดี
สวัสดีค่ะ
ลายหมดละ อ่า แค่นั้นแหละ หมดเวลา